เพียงใดมื้อนี่ผลงานเฮา อุ้ย งามๆครับผม กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมบ่าวโจโจ้สายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะกาสีพาพี่น้องนะครับมาหา ดักปลาซิวพี่น้องครับผม เป็น มือว่างๆคือเก่าแหละพี่น้องเมื่อนี้กาสีพาแม่บ้านเนาะแม่บ้าน <laughs> อยากกินหมกปลาซิวพี่น้อง ก็เลย DIY หรือว่า Modify พวก กับดักอะไรพี่น้อง มาใส่นะครับ หมายที่ว่าอันเฮามาซ่อนเมื่อนั้นแหละพี่น้อง พาแม่บ้านมานะครับเนาะ อุปกรณ์เฮาก็สิเป็นขวดโคกนี่แหละพี่น้องขวดโคกดัดแปลงนะครับเนาะก็ เหยื่อของเฮาก็สิเป็น อาหารไก่น้อยนะพี่น้อง มาเบิ่งมารุ่นนะว่าสิมันหรือบ่มันนี่ครับวิธีการใส่เหยื่อนะครับเนาะ อาหารไก่น้อย เอาจังไหนก็ใส่ไปทั้งสามหลังเลยนะครับ เอาโมนิไฟมา นี่
อุปกรณ์เฮาค่ะพี่น้อง ที่เอามาสอนมันนั่นฟาดเข้าป่าไปนี่ มันห่างแล้วค่ะ มื้อนี้ลองวิธีใหม่ค่ะเบิ่งดูสิได้กินบ่ สูตรนี้เฮาเคยใส่อยู่ค่ะพี่น้อง ขวดโคกนี่มานอยู่เด้ค่ะ มาเบิ่งว่าหมายนี้เฮาสิมานบ่
มาเบิ่งทารุ่นครับ
อันนี้บ่ต้องลงแห้งค่ะ เอามาใส่ไว้แล้วก็รอเวลามายามมาเก็บเอาค่ะ
บ่อนไหลอยู่ที่พี่น้องปลาซิวครับผม
ไม้เก่าที่เฮามาสอนมื้อนั้นนะพี่น้องน้ำมันลึกค่ะ มื้อนี้เลยลองสูตรนี้เบิ่ง เอามาใส่ไว้จัก3อันเบิ่งดูสิได้บ่
ไปลงไว้พุ่น
ลอยน้ำเลยได้บ่ อีกอันนึง
ถ้ารุ่นครับหมานหรือไม่หมาน
ยอดผักบุ้งงามงามพี่น้อง
ปลาซิวก็หลายอยู่ดิ
หลายค่ะ แต่มันเฮาสิได้กินมันบ่ถ้าเบิ่ง วิธีการเฮ็ดอุปกรณ์นี้พ่อบ้านมันเคยลงคลิปไว้อยู่ค่ะพี่น้องพี่น้องกลับไปไล่เบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้เด้อค่ะว่าเฮ็ดแบบใดใส่วัสดุอุปกรณ์จากของเหลือใช้ค่ะขวดน้ำนี่ค่ะขวดน้ำอัดลมน้ำหยังนี่ค่ะ เฮากินเบิดแล้วเฮาสิไปถิ่มมันบ่มีประโยชน์นะคะพี่น้องลองมาเฮ็ดเบิ่งค่ะ บ่จำเป็นต้องเป็นขวดใหญ่คือของพ่อบ้านก็ได้ค่ะ ขวดน้ำอัดลมขวด 1.25 ลิตรเท่านี้ล่ะค่ะกับขวดน้อยๆนี่ค่ะ วิธีเฮ็ดพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดคลิปไว้บอกไว้แล้วอยู่ช่วงนึงอยู่ค่ะให้พี่น้องกลับไปไล่เบิ่งเอาเด้อ
เบิ้งทะรุ่นครับ หลังแรกก็ใช้ไปแล้ว
ปกติถ้าน้ำมันนั่นเป็นสระเป็นหยังเนาะเราจะเอาเสือกนะคะมัดไว้กับขอบสระ แต่อันนี้มันเป็นแอ่งน้ำนิดหน่อยค่ะบ่เป็นหยังค่ะปล่อยเลย แต่พ่อบ้านมันก็มัดกับหญ้าแห้งไว้อยู่นะคะ โอ้ยปลาบอนคักคักพี่น้องเบิ่งสิได้บ่ น้ำแห้งมานี่มันสิมากองกันอยู่แอ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ช่วงนี้มันหนาฝนแล้วมันบ่แห้งดอก นะคะหัวปลาซิวบอนขึ้นมาเต็มอยู่ สิได้บ่เนาะมาเบิ่งกันค่ะ รู้สึกว่าเริ่มตอดแล้วเด้พี่น้อง เสียงตอดขวดน้ำตึบตับตึบตับแล้วโอ้ย พาไปเบิ่งไกลๆ เขาแล้วเขาแล้ว เขาแล้วพี่น้องมอเตอร์ไซค์นึง เป็นได้กินอยู่ค่ะ ไปสามอันมันก่อนพี่น้อง
ครับผมกระดักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะกระทะเบิ้งทะรุ่นตอน ท้ายๆพี่น้องว่าสิหมันหรือบ่หมัน ทะเบิ้งทะรุ่น รอประมาณ30 นาทีครับผม ว่าจะได้หลายได้หน่อยนะพี่น้องเนาะก็ใส่ไว้ประมาณ 4-5 หลังมาเนี่ยครับผม ทะเบิ้งทะรุ่นนะครับนะ ครับพี่น้องครับผมหลังจากเขาใส่ได้ประมาณ10 นาทีแล้วพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง มาเบิ้งครับผม มันเข้านะครับนะ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ เข้าแล้วพี่น้องเข้าแล้ว เอาขอให้มันหลายๆนะครับเนาะคุณนะครับเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ ใส่ไว้นี่5 หลังครับผม ถ้าเบิ้งทะรุ่น ใส่ไว้นี่5 หลังถ้าเบิ้งทะรุ่นนะพี่น้อง เอา มัน เข้าเราสิได้หลายได้หน่อยเท่านั้นแหละพี่น้องครับผมถ้าเบิ้งทะรุ่นครับผม
บาทเดียวเท่านั้นเลย
ครับผม ระวังที่ รอให้ปลาเขาแนวดักปลาซิวเนาะครับเนาะ ก็ให้แม่บ้านซ่อนพี่น้องก็ได้มาหลายเติบอยู่
ต้องเสียให้เบิ่ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง นี่ครับ
สอนดินนะมันนี่พี่น้อง
ซ่อนเล่น
ตักได้บาทละ3-4 ตัว
นี่แหละ ตักมาเบิ่งเนาะ นี่ บาทละ2ละ3อยู่ครับผม
ตักเลนทะ
แม่บ้านอยากหมกปลาซิวครับ นี่ซ่อนครับมัน ได้ปะ สองพี่น้อง
กุ้งน้อยนะ
นะครับกุ้ง เอาใส่
ตักเด่นๆไปนะพี่น้อง ต่างรอเวลาค่ะ ออกกำลังกายไปในตัว
ครับผมหลังจากครบ30 นาทีแล้วพี่น้องที่พาพี่น้องนะครับ มายามปลาซิวนะครับเนาะ พาแม่บ้านไปซ่อนมาพี่น้อง <laughs> พาแม่บ้านไปซ่อนมาครับผมก็พอได้กี่ดอกเนี่ย ไปซ่อนมารอเวลาดักปลาซิวนะพี่น้องครับผม จังไหนจังไหนก็ถ้าเบิ้งถ้ารุ่นนำกันแม่บ้านยาออกหน้าแล้วพี่น้อง มาเบิ้งมารุ่นนะครับเนาะ มันหรือว่ามันก็ได้อยากได้กินบ่ เป็นจังได ดินบ่
โอ้ได้อยู่เด้ล่ะ
ได้อยู่ท่านวะแม่บ้านวะ
เป็นดองๆอยู่ในขวด ตัวน้อยเขาอ่ะ
ตัวน้อยเข้าหลายเนาะ
ตัวใหญ่บ่เขา
เอาเดี๋ยวผมจะ
เข้าห่มหมดแล้ว
ลงไปยามให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะ
พ่อบ้านลงไปยามเบิ่ง
เอาเทใส่วิ่งนี่เนาะ เอามาเบิ้งขวดแรกครับผม มาเบิ้งมารุ่นนำกัน ขวดแรก
ตัวใหญ่มันบ่เข้าพี่น้อง
ขวดแรกก็น่าจะพอได้อยู่ดอก
มันคิดได้หลายบ่
นี่ครับผมขวดแรกนะครับนะ
งามใช่ปะ ไม่ต้องเลือกขี้หญ้ายากพี่น้องเอ้ยสูตรนี่
โอ้รอด วิ่งรอดวิ่งรอดวิ่ง
วิ่งตาใหญ่บ่ เอามาเทใส่ถัง ไม่ลองไปเก็บมาเทใส่ถังนี่ก็ได้ เก็บมา3 ขวด4 ขวดพร้อมกันเลย
เอาเนี่ยมาลองอ่ะ เบื้องขวดนี่ครับผม ตัวใหญ่เข่าเมื่อกี้ตัววะ
เอามาเทซะนี่ เข้าได้โตหน่อยเนาะ
เศษหัวอาหารที่ลงแล้ว
บ่เป็นหยังค่อยเอาสวิงซ่อนออก พอได้อยู่ค่ะ ใส่ไว้อีกพี่น้องเดี๋ยวค่อยมายาม รอบนี้เขาสิใส่ถิ่มไว้โดนๆเลยบ่นะ มาลุ้นกันนะนี่ขวดใหญ่ ถังน้ำใหญ่สิได้หลายบ่
เบิ่งขวดใหญ่ครับผม <laughs> จังเป็นจังนี่กันละเอ้า
เทเบิ่งดู นี่ของขวดน้อยของหันค่ะ
ยังเป็นจังครับผมหมดอะ <laughs> หลายอยู่ดิ มันหน่อยๆดิ อ่ะเบิ่งกัน
นั่นนะพี่น้องบ่ต้องเลือกขี้หญ้ายากสูตรเนี่ย บ่ต้องลงให้เมื่อยพร้อมบ่ต้องสอนให้เมื่อย ถึงเวลามาเก็บมายามบ่ค่ะ ขี้หญ้าก็บ่ต้องเลือกพุ่นนะปลาซิวล้วนๆขาวอุลัว แล้วอีก2 อันค่ะทั้งพุ่น มาแล้วค่ะอีก2 ขวด อันนี้บ่ปานใดเนาะ
บ่หลายปานใดครับ
มันบ่ทันได้เข้าเที่ย
เบิ่งครับผมเป็นปลากระดีก็ปลากวดนี่ ปากเขามันน้อยบ่จังได
อยู่ในนั่นเป็นไร ปลาซิวหลายมันคือบ่ค่อยเข้าซั่นเดะ ไปเฮ็ดอยู่บ้านตอนนั้นนี่โอ้ยเข้าคักพี่น้อง
ได้หมกอยู่ครับพี่น้องครับผม
และผลงานเฮา หลอดวิน
มันๆครับผม
หมกนึง
ได้หมกอยู่ดอกมันเนี่ย อ้าวมัน
กุ้งตัวใหญ่ใหญ่บ่นะ
กุ้งอะไรติ หมึกกุ้งครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ผมกับแม่บ้านนะครับเนาะก็หมันอยู่ครับพี่น้องสำหรับมาดักปลาซิวนะครับเนาะ พาแม่บ้านไปซ่อนก็พอได้อยู่ดอกพี่น้องก็มาตื้มกันก็ได้เป็นหมกอยู่ดอก สำหรับผมกับแม่บ้านมื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแหละพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเพจนะครับเนาะสาวอีสานเหนือของสำหรับของแม่บ้านนะครับเนาะของผมกลายเป็นบ่าวโจโจ้สายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะ สายล่าดับแนวอีสานอินดี้ก็สิเป็นทาง YouTube นะครับเนาะสำหรับบ่าวโจโจ้หนองบัวลำภูก็สิเป็นทางเพจนะครับเนาะ จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแน่ก็แล้วกันนะครับเนาะมื้อนี้ ผมก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้า